ครับ วันนี้ครับอยู่ที่อาณาจักรรถคอกครับวันนี้ พร้อมกันทีเดียวสี่คันครับสี่คัน นี่ครับนี่นี่ดูนี่นี่ คันแรกกันเลยคันแรกกันเลย นี่ตอนเดียวนี่ตอนเดียว สองจุดแปด นี่ไง ล้อเวลล้อเวลล้อเวล อีกคันหนึ่ง อาร์ พี เอฟ วัน นี่บอลเงินเป็นไงเป็นไง อาร์ พี เอฟ วัน บอลเงินนี่ พร้อมล้อหลังนี่พร้อมล้อหลัง เอ็กซ์ ซี ดี เป็นไงเป็นยังไง อีกคันอีกคัน ซี อี ยี่สิบแปด สองจุดแปดเหมือนกันนี่สีเทานี่ นี่คันนี้คันนี้ คันนี้งบน้อยหน่อยล้อเดิมไง ล้อเดิมหลังบรรทุกนี่ หลังบรรทุกอ่ะทำไมมันมืดวะนี่ หลังบรรทุกนี่ไง ดูก่อนดูสีเผาก่อนจี๊ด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  สีเผานี่จี๊ดจี๊ดเลยแต่ละคันนี่ นี่คันนี้นี่เผาเหลืองนี่ เอ็กซ์ ซี ดี นี่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี นี่ล้อบรรทุกเลนโซ่ ยอดนี่ เลนโซ่ทุกคันงานคุณภาพ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อาณาจักรรถคอกย่านตลิ่งชันเฮ้ยมหาศาล
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนไม่รู้แต่ว่าที่นี่มีปล่อยรถคอกมากที่สุดในประเทศไทย
เออ เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะ
ยังไงยังไง
ยังไงอ่ะ
เอาลองไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันวันรับรถครับ